ไหนใครจะแปรงฟันนี่ ให้ตาไปแปรงฟันลูกมา
แปลกก่อน
แปรงฟันมาลูกมา แปรงฟันของญี่ปุ่นไหมนี่ป๊าด ลองดูไหม
มาพ่อแปลมาให้หนูเอาเผ็ดมาให้หนูให้
ให้ง่ายวะ
บอ
ให้บ้างง่าย
เกือบร้องไห้เลยพ่อ
หนูน่ะร้องไห้ล่ะ
ไม่ใช่ร้อง
อันนี้ต่อไฟอยู่ไหมน่ะ
เกี่ยวมานี่มาแปรงฟันมาลูกมา
รหัส
มาแปรงฟันก่อนมา
ลมมันเย็นเกิน ประมาณ 5 นาที
เร็วๆ
ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดหอม ตัวเกียวอยู่ไหนลูกอย่าขึ้นไปนะตกนะลูกนะ แปรง
โอเค
ค่ะ
ไปหาน้อง อ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ย
แป้ง มีอันนี้นะตีเขาเอาไปจีบข้างล่างเลย ฝากร่วมเหมือนมันไม่หมดของน้ำร่วมนะ
จ้า จ้า
ครับผม เกียวจะอันนี้ไหมแปรงไหม
แ
แปรงไหมครับ
ปรง
เกียวเดี๋ยวไปป้าให้ เอ้ยมันอยากใส่ของฝรั่งไปของญี่ปุ่นโอ้ลูกกูไง อย่าไปลูกอย่าไปให้น้องทำได้มันอยู่ใกล้
อุ้ยลงมาเถอะ
ไม่เห็นหน้าหนู
เห็นปะล่ะ บนเห็นมันเห็น อย่าฝากพันในใช้ยา รหัสหูล่ะเขาได้ปะล่ะ
บ่หุ่นหรอเดี๋ยวเขาเอา ได้ยินเด้อ
เดี๋ยวกูส่งไปให้ในโทรแชท
โอเคอันนี้มันต้องมากันนะถามภาพไปสิมันถูกแล้วสิมาที่ เอา
อะไรล่ะ
ปิดเครื่อง
อันเน็ตมึงเด้
เน็ตว่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาเครื่องนี้
บ้วนปากทิ้งไป หนูน้ำในแก้วไหมล่ะ พ่อทำให้ โอ้ยน้ำคือร้อนใช่ไหม ไอ้น้ำคือเย็นใช่ไหม เอาเนี้ย นี่บ้วนเซ็ตแกะสวดบ้วนเท่านั้น ได้ไหม
ร้อน เฮ้ยร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ร้อนมากเลย หมดหรือยัง
ได้ไหม
ไม่ทัน
ดีไหม เดี๋ยวเราเอาแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก เลยแต่ไม่ได้อาบน้ำแล้วนะน้องจะอาบน้ำแล้วนะวันนี้นะ
โอเค
ไปข้างบนข้างบนไหนครับข้างบนครับ โอ้ยเก่งจังเลยยี่ยิงสั้นหน่อยยิงเนี่ยอ่ะ ให้ดูพ่อเงี้ย โอเค อ่า อ่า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  อ่า ไหนดูข้างบนสิข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีนอนมีนอนมีนอน
มีนอนมีนอนมีนอนอ่ะใส่นี่ค่ะเสร็จแล้วใส่นี่ค่ะเอาแปรงใส่นี่วางใส่นี่ ค่ะ โอเคอันนี้ของโตเกียว โอเคยัง เสร็จแล้วเช็ดนี่ค่ะเช็ดนี่เช็ดหน้า
ดูชุดเอง